เมื่อครูสอนโยคะพลาดไปมีอะไรกับลูกศิษย์และพ่อตาก็ดันมาเห็นส่วนพ่อตาจะทำยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามการสปอยหนังเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับสายหื่นที่ชอบเล่นเกมผมมีเว็บมาแนะนำนะนั่นคือเว็บชิบะสโตร์ ID เทพราคาถูกมีบัตร Garena มากมายพร้อมกับฟังก์ชันสุ่มอีกเพียบสำหรับใครที่สนใจและใครที่มองหาเว็บในแนวนี้นะผมขอแนะนำเว็บชิบะสโตร์เลยครับสวัสดีครับอยู่กับผม BangLee แล้ววันนี้เราจะมาสปอยหนัง AV แล้วนะครับผมหนัง AV ที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับคุณครูโยคะซึ่งคุณครูโยคะคนนี้เธอมีชื่อว่ามิซากิมิซากิอ่ะเธอได้แต่งงานและอาศัยอยู่ร่วมกับสามีของเธอซึ่งวันนี้พ่อของสามีของเธอจะมาอาศัยร่วมอยู่ด้วยเป็นเวลาสักพักนะและหนังก็จะตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งคือตอนนี้มิซากิอ่ะเธอกำลังแจกใบปลิวอยู่และอยู่ๆก็มีลุงท่านหนึ่งนะเดินมาหามิซากิดูท่าทางอ่ะลุงสนใจที่จะมาเรียนโยคะมากๆเลยไอ้ลุงคนนั้นนะมันได้บอกเธอนะครับผมว่ามันนะต้องการที่จะเรียนโยคะและหลังจากนั้นนะมันก็ได้เดินมาที่บ้านของเธอซึ่งในระหว่างนั้นนะเธอกำลังติดลูกค้าอยู่นะครับผมและลุงเนี่ยมันก็นั่งรอซึ่งตอนเนี่ยมิสกิกำลังโก้งโค้งอยู่เลยครับไอ้ลุงมันเห็นแบบนั้นมันกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกเลยครับผม และลุงเนี่ยมันก็ได้เดินไปหามิสกินะครับลุงมันได้ถามว่ามีคอร์สเสาร์อาทิตย์บ้างไหมคือเวลาเนี่ยไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่เลยมิสกิก็ได้บอกไปนะครับผมว่ามีเหมือนกันแต่มันต้องไปสอนที่บ้าน และหนังมันก็ตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งคือตอนเนี้ยมิสกิได้อยู่ในห้องลุงแล้วนะและหลังจากนั้นมิสกิกับลุงก็เล่นโยคะกันไปสักพักเล่นกันไปเล่นกันมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะครับผมว่าเล่นกันอีท่าไหนลุงแม่งก็บ่นว่าเจ็บแขนซึ่งก็แน่นอนล่ะครับผมว่านี่กลอุบายที่ลุงต้องการที่จะล่อมิสกิผมคงไม่ต้องบอกหรอกใช่ไหมครับผมว่ามิสกิของเราโดนทำอะไรบ้างและหนังมันก็ได้ตัดมาในฉากหนึ่งนะคือตอนเนี้ยมิสกิกับลุงกำลังมีอะไรกันอยู่นะซึ่งมันก็เกิดเรื่องจนได้นะไอพ่อตาของมิสกิเนี่ยมันก็ได้มาเห็นพอดีมันก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ และหนังมันก็ได้ตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมคือตอนนี้เป็นช่วงเวลาเช้าไอพ่อตาเนี่ยมันก็ได้เดินไปหามิสกินะและมันก็ได้เปิดคลิปที่มันถ่ายไว้ให้มิสกิดูแถมมันยังขู่มิสกิอีกครับผมว่าถ้ามิสกิไม่ยอมมีอะไรกับมันมันจะเอาคลิปนี้ไปให้ลูกชายของมันดูซึ่งก็แน่นอนว่ามิสกิของเราต้องยอมไปมีอะไรกับพ่อของแฟนตัวเองนะไม่งั้นความลับของมิสกิก็จะโดนเปิดเผยซึ่งก็แน่นอนแหละครับผมว่าฉากนี้พ่อตาของมิสกิก็จัดมิสกิแบบชุดใหญ่เลยนะครับผมคือฉากนี้เราจะเห็นเหมือนพ่อตาเนี่ยอัดอั้นตันใจกับมิสกินะเหมือนพ่อตาต้องการจัดชุดใหญ่แบบนี้ให้กับมิสกิอยู่แล้วนะซึ่งก็แน่นอนว่ามิสกิของเราเนี่ยโดนใส่ยับเลยนะครับผมในฉากนี้เนี่ย และจากนั้นหนังก็จะตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมคือตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางดึกนะมิสกิของเราเธอก็ได้ตื่นมากินน้ำและหลังจากที่เธอได้ลุกขึ้นไปกินน้ำแล้วเนี่ยและบังเอิญเธอก็ได้เจอพ่อตาของเธอซึ่งพ่อตาเนี่ยบังเอิญมาเจอมิสกิมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน พ่อตาเนี่ยต้องการที่จะล่อมิสกิแบบใจสั่นลิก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 แล้วนะครับคืองี้เต็มทนแล้วนะครับผมพ่อตาเลยจัดการจู่โจมมิสกิเลยซึ่งก็แน่นอนว่ามิสกิสู้แรงพ่อตาไม่ได้เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงที่เล่นโยคะตัวเล็กๆเองครับผมจะเอาแรงไหนไปสู้ล่ะและฉากเนี้ยพ่อตาของเธอจัดแบบกระหน่ำ summer sale ไปให้เธอสุดยอดเลยครับผมไอพ่อตาผมก็ไม่รู้นะว่ามันไปเก็บกดมาจากไหนนี่เมียลูกมึงแท้ๆนะเนี่ยมึงยังทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรือวะเนี่ยและนี่มันก็มาอาศัยบ้านเขาอยู่ด้วยนะโอ้โหจิตใจมึงอำมหิตผิดมนุษย์จริงๆหลังจากที่พ่อตามิสกิได้จัดมิสกิแล้วเนี่ยหนังมันก็ได้ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับผมการสปอยหนัง AV เรื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาเม้นบอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ